รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดรศิวพรศรีศักดินันท์
ครม.ก็เห็นชอบปรับปรุงอัตราเงินช่วยเหลือค่าครองชีพผู้ได้รับเบี้ยหวัดบำนาญนะคะ เพื่อให้ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยหวัดหรือบำนาญซึ่งเมื่อรวมกับค่าครองชีพต้องได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ โดยมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะ ซึ่งก็จะช่วยให้ผู้ที่ได้รับเบี้ยหวัดและบำนาญนั้นสามารถดำรงชีพอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจและค่าครองชีพในปัจจุบันได้นะคะ สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ก็คือผู้ที่ได้รับเบี้ยหวัดตามข้อบังคับของกระทรวงกลาโหมผู้รับบำนาญปกติผู้รับบำนาญพิเศษเพราะเหตุทุพพลภาพบำนาญพิเศษและบำนาญตกทอดในฐานะทายาทหรือผู้อุปการะหรือผู้อยู่ในอุปการะค่ะ ศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยกอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ